สวัสดีคร
ครัับพวกเรา New Space
บพวกเรา New Space
อากาศเริ่มดีกันแล้วฮะ เข้าหน้าหนาวกัน
เย็นสบายเลยครับ
<laughs> อากาศดีมากเลย
ว่าแต่วันนี้อากาศดีๆแบบนี้รู้ไหมคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อุทยานพระบรมราชานุสรณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับหรือว่าอุทยานรัชกาลที่2นั่นเอง
ปึก
สงสัยกันไหมอะว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่
แล้วทำไมเราต้อง
สงสัย
โอ้
วันนี้เค้นชวนมาปั่นจักรยาน
อ๋อนี่
เออ
อยากได้
ของพร้อมของพร้อม
ใช่อยากได้ออกกำลังกายกันมาปั่นจักรยานเล่นกันเพื่อสุขภาพ
แล้วทำไมเราต้องมาตั้งไกลขนาดนี้
นั่นสิถูกแถวบ้านก็มี
ฟิตเนสที่บ้าน
จริง
ไหนอ่ะ
มันเป็นโครงการใหม่ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.
โอ
อ่
้
โครงการนี้มีชื่อว่า2ล้อเที่ยวไปหัวใจสีเขียว
า
ชื่อน่า
อืม
ชื่อน่ารักนะ
รักคิกขุมาก
ชอบ
บอกได้เลยว่าโครงการนี้ฮะเปิด2เส้นทางการปั่นจักรยาน
ค่ะ
อ่า
ใหม่ เส้นทางแรกก็จะเป็นไปวันเดียว
อ่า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 
อือฮึ
วันเดียวเที่ยวจุใจณ ชุมชนบ้านบางพลัดจังหวัดสมุทรสงครามและอีกที่หนึ่งสุโขทัยครับชื่อว่าค้างคืนรื่นฤทัยณชุมชนบ้านนาต้นจันทร์
อืมอีกที่หนึ่ง
ว้าวที่
จังหวัดสุโขทัย
โอ้
สุโขทัย
ใช่
แล้วสองเส้นทางเนี้ยมันมีอะไรพิเศษเหรอ
อ่ะแล้ว เออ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 
สองเส้นทางนี้บอกได้เลยว่าเป็นการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่
อืม
slow traveling คือการท่องเที่ยวที่ไม่เร่งรีบ
อ่ะ
อืม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยๆปั่น
แบบ
ซึมซับธรรมชาติข้างทาง
ปั่นไปดูข้างทางชมวิวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โห
ใช่แล้วก็ ได้รู้จักกับวิถีชีวิตของชุมชนนะชุมชนที่เราไปด้วย
ยิงปืนนัดเดียวได้เป็ดสองตัวอย่างนี้
นก
โอ้ได้ปะ
เออ ตลกที่สุดอ๋องั้นวันนี้เราจะไปที่ไหนนะ
สมุทรสงครามครับ
อ้าววันนี้เราไปสมุทรสงครามเหรอเราแบบเอานี่เราไม่ได้ไปแบบไปสองที่เลยเหรอเราไม่ได้ไปแบบปั่นก่อนตอนแรกปั่นไปสมุทรสงครามก่อน
ใช่ มา
ดูฟิตนะเนี่ย
แล้วก็เราค่อยฟิตมากฟิตแบบ
ดูจากน่องปะ
ฟิตขนาดนี้
เตรียม
น่องใหญ่
วิ่งไปวิ่งเล่นก่อนเนี่ยมันหายฟิตไหมครับ
ตบเลย ไม่แต่เราต้องปั่นไงเพราะว่าเราต้องปั่นจากสมุทรสงครามแล้วก็ไปสุโขทัยไงสุโขทัย
ไปไหน ไปไหน อ่า
พวกเราปั่นเลือกจักรยานกันดีกว่าปะ
เสร็จปุ๊บเลี้ยวมาก่อนเลยไป
ไปไหม
เดี๋ยวไปไหน
พังงาไปพวก
ไปเถอะ
เราไปกันเถอะ
เราย้ายมาก่อนเดี๋ยวที่ฟังก่อนสิไปนครศรีธรรมราชคือย้ายกลับ
ไม่
เดี๋ยว
มาปั๊บ
เอาไม่ไหว
สุโขทัย
ภูเก็ต
แล้ว
นครศรีธรรมราช
ง่ายง่ายจะตายง่ายจะตาย ไปแล้วเหรออ้าวไปไหนไม่ไปเหรอไม่ไปเสียมราชพม่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ไปเหรอไม่ไปกันเหรอไปไหนกันน่ะ
ถึง
แล้วจอ
Hello
เย่
โต้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โต้งทรงยศครับผม
โต้งช่วยเล่าอะไรกันว่าที่มาที่ไปของที่แห่งนี้ครับ
ได้ครับคือที่ชุมชนบ้านบางพลับเนี่ยนะครับเราก็เปิดให้ต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยมาประมาณ 20 ปีแล้ว ปัจจุบันเนี้ยเรามีโครงการที่จะลดโลกร้อนด้วย แล้วก็ต้องการสนับสนุนเรื่องในการปั่นจักรยานนะครับ แต่ละพื้นที่ที่เราปั่นไปเนี่ยมันก็จะมีสวนส้มโอสวนมะพร้าวสวนลิ้นจี่อะไรพวกนี้ให้เราชมโปรแกรมแรกเลยนะครับก็เราจะพาไปดูสวนน้ำตาลมะพร้าว
กินแล้ว
วิธีการปาดมะพร้าวยังไงเคี่ยวยังไงแล้วให้หยอดด้วยนะครับจากนั้นแล้วก็จะพาปั่นไปเรื่อยๆ ไปที่กลุ่มเตาเผาถ่านที่นะครับที่นี่จะเผาใช้ผลไม้เผาเป็นถ่านกินไม่ได้กินไม่ได้นะครับชมได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไปต่อที่กลุ่มทำพวกผักผลไม้แช่อิ่ม
อันนี้กินได้ใช่ไหมคะ
กินได้ครับที่นี่ขึ้นชื่อเลยครับบอระเพ็ดแช่อิ่มขึ้นชื่อเลยเดี๋ยวเรากินได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราพาไปทานมาเพราะว่าดูที่ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงขมให้เป็นหวานทำยังไงนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะพาปั่นไปที่สวนส้มโอนะครับสวนส้มโอพันธุ์เขาใหญ่ของที่นี่ แต่ละจุดก็จะมีของให้ชิมให้ทานอะไรพวกนี้
อันนี้ไม่เหนื่อยเลยค่ะงั้นไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
แต่ในนี้น้องๆมากันเหนื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมีน้ำตาลสดให้น้องๆชิมกันนะครับ
กินก่อน
น้ำตาลมะพร้าว
โอเคครับเชิญเลยครับ
เย้ลุย
ครับน้องๆถึงแล้วครับสวนน้ำตาลมะพร้าวนะครับด้านนี้เลยครับ
สวัสดีครับ
เราทำน้ำตาลมะพร้าวอยู่เก็บน้ำตาลนะครับ
ได้มาจากต้นมะพร้าวอย่างเงี้ย
เนี่ยต้นมะพร้าวจากดอกมะพร้าวนี่แหละ ครับได้วันละสองรอบครับได้มาได้เช้าได้เย็นเก็บที่เก็บรอบเย็น
อ๋อ
แล้วก็ปาดแล้วรอไว้นะครับแล้วก็เก็บรอบเช้าอีกรอบวันละสองรอบ
มะพร้าวนี่ไม่ได้มาจากลูกแต่มาจาก
จากดอกมันครับถ้าเราไม่ทำน้ำตาลมะพร้าวปล่อยไว้ก็เป็นผลแต่ว่าทำน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันจะได้ทุกวันได้เช้าได้เย็นเลยนะครับแต่ว่าในที่นี้เราปลูกเอาไว้100 กว่าต้นแล้วก็แบ่งทำเป็นน้ำตาลซะครึ่งหนึ่งคือได้น้ำตาลเนี่ยได้ทุกวันมีรายได้ทุกวันถ้าเกิดปล่อยไว้ผลเนี่ยก็ได้เดือนละครั้งเราก็จะหมุนเวียนอย่างนี้ครับ
น้ำตาลมะพร้าวกับน้ำตาลจากต้นตาลนี่มันแตกต่าง
แตกต่างกันถ้าเป็นน้ำตาลโตนดนะ ความหวานเนี่ยเมื่อเคี่ยวมาแล้วความหวานมันจะหวานแหลม
อืม
ถ้าเป็นน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยจะหวานมัน
โอ
แตกต่างกันความแตก
้
อยากลองทานจังเลย
เนี่ยนี่เป็นน้ำตาลสดจากต้นได้นี่ก็ได้
ชิม กินได้เลยเหรอคะ
อืม
เราจะมีไม้พยอมอยู่ด้วยนะที่เห็นนี่คือไม้พยอม
ไม้พะยมเอาไว้ ทำ
คืออะไร
กัน
อะไรคะ
อะคะ
บูดไงเพราะเราไม่ได้ใส่สารกันบูด
อ๋อ
อ๋อ
ไม้พยอมเนี่ยมันมีความฝาดมันจะคุมน้ำตาลได้ประมาณ
อืม อืมอืมอืม
8-10 ชั่วโมง
อื
ไม่ให้บูด
ม
อืมอืม
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็นำไปกรองแล้วก็เคี่ยวที่เห็นนั่นแหละ
อืม
อยากไปดู
อยากไปดูของจริง
เดี๋ยวก็ไปดูที่บ้านที่
อ
อ๋อได้ดูของจริงด้วยใช่ไหมครั่
เคี่ยว
า
บ
อ๋อเดี๋ยวทำให้ดูเลยเหรอฮะ
เดี๋ยวดูที่บ้านครับเดี๋ยวทำให้ดู
ไปดูการเคี่ยว
โอ้
นี
เดี๋ยวเคี่ยวให้ดูแล้วก็ให้หยอดเอง
่
เย
ครับ
โอเค
นี่
้
เดี๋ยวงั้นเราไปกันเลยดีกว่าได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่
ค่ะ
รอบมากครับ
ะ
ครับจากที่เราไปที่สวนมานะครับไปดูคุณพ่อผมนะครับอาจารย์สมทรงแสงตะวันนะปาดให้ดูแล้ว
อ่า ค่ะ
นะครับทีเนี้ยเราได้น้ำตาลมานะครับเราก็จะเอามาเคี่ยวลงกระทะเนี่ยนะครับ
อืม อืมอ๋อเมื่อกี้คืออยู่ในนี้หมดแล้ว
ใช่ที่น้ำที่ได้มาอยู่ในนี้หมดแล้วครับตอนนี้ มันใกล้จะได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราจะยกจากกระทะนะครับเอาขึ้นมาเพื่อจะมาใช้ไม้พาย
อืมค่ะ อืมโอ้โอ้โอ้
เหงือกใหญ่เลย
กวนนะครับตรงนี้นะครับ
อ๋อ
โอ้ค่ะ
คือเราไม่กวนในนี้เลย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
อ๋อต้องรอเย็นก่อน
เดี๋ยวมันจะไหม้ครับ
อืม
ว่าตอน
อ๋อ
อืม
นี้มันคล้ายๆแบบว่าน้ำมันงวดตัวมันจะตกผลึก
อืมใช่อืมอืม
ครับจะเป็นก้อนแล้ว ครับเราก็จะเอามาไว้ข้างนอกนะครับเพื่อทำให้มันตกผลึกเป็นน้ำตาลแข็งๆ
อ๋อ
อืม
หน่อย พร้อมที่จะหยอดลงภาชนะนะครับ
อันนี้มันเหมือนทำมันเหมือนกับเวลาเขาทำพวกทำให้สารละลายมันเข้มข้นมากขึ้นนะคะเหมือนที่เวเคยเรียนก็คืออันนี้มันเป็นวิธีการทำให้ระเหยในขณะเดียวกันก็คือเหมือนเวลาเราเอาน้ำตาลมาใช่ไหมมันก็จะมีปริมาณน้ำอยู่เยอะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือแล้วก็ระเหยปริมาณน้ำออกไปทำให้ได้เป็นน้ำตาลอิ่มตัวอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ อืม
คือจะข้นมากขึ้น
ใช่พอมันข้นมากขึ้นจนมันอิ่มตัวก็อย่างที่พี่เขาบอกก็คือมันก็พอเอาไปไว้อุณหภูมิปกติมันก็จะตกผลึกได้
ใช่ตกผลึก
อืม
มีหน้า
แต่นี่เป็นน้ำตาล
ครับเดี๋ยวขอน้องๆหลบหน่อยนะครับ
แหวกค่ะ
หลบเดี๋ยวพวกพี่จะยกไปแล้ว
อ๋อค่ะ ผู้หญิงบอบบาง
นะครับ
โอ้
เมื่อกี้นะครับจากที่เราคนนะครับเอายกจากกระทะใช่ไหม
อ่าค่ะ
แล้วก็มาไว้ตรงนี้เพื่อคนให้มันตกผลึกนะ
พี่ค่ะแล้วอย่างนี้เราต้องคนตรงเนี้ยนานเท่าไหร่ถึงจะเอามา
แล้ว
ตั้งแต่เราเอาน้ำมานะครับเราก็มาติดเตาเนี่ยใช้เวลา2 ชั่วโมง
โอ้โ
นะครับ
โอ้
ห
แล้วก็มาอยู่ที่ว่าน้ำตาลน้อยน้ำตาลมากเลยครับถ้าน้ำตาลเรามีมากนะครับเราก็ใช้วิธีใช้เวลาในการเคี่ยวนานหน่อยแล้วพอไปเป็นสีคล้ายน้ำตาลเนี่ยค่อยมาค่อยหมุน
อ๋อ
เพราะว่ามันจะเริ่มไหม้
ครับเพื่อเราจะยกลงมาไว้ตรงนี้นะครับ
ครับผมอืม
ตอนนี้ ได้ที่แล้วเราคนได้ที่แล้วครับแล้วก็
โอ้เหนียวหนึบ
เราจะใส่ภาชนะพร้อมที่จะไปหยอดในถ้วยใส่ภาชนะในห้อง เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปพร้อมหยอดในภาชนะเลยนะครับไปครับ
ยี่ ขอสักถ้วยได้ไหมคะ
ชิมได้ครับชิมได้
แต่เขาชิมสิ
อร่อยอะแก
จริงเหรอเอามาให้ชิมบ้างนี้
หวาน
เขามากินบ้างดิ
ไหน
เค็มอ่ะอ๋อมือ
เราเลียจากช้อนเลยได้
เฮ้ยเฮ้ยหวานอร่อย
จริงอะไรอ่ะ
อ๋อไอ้ที่ว่าแบบเป็นข้าวพองอะไร
เออใช่เหมือนหน้า
เห็นป่ะที่เขาไว้ใส่ในข้าวพองเนี่ยมันเขาโรยหน้า
ใช่ครับอันเดียวกัน
ถึงแล้วถึงแล้ว
ปั่นมาไม่ค่อยไกลเท่าไหร่อะเนี่ย
นี่เป็นกลุ่มเตาเผาถ่านของพี่หมึกนะครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่นี่เป็นฐานเรียนรู้ของเราถ่านนะคะทำเรื่องถ่านนะคะการเผาถ่าน ครั้งหนึ่งใช้เวลา8 ชั่วโมงจะได้5 อย่างปกติก็เผาถ่านก็ได้แต่ถ่านเนาะ ที่นี่จะได้มากกว่านั้นนะคะได้5 อย่าง
คือเผา8 ชั่วโมงได้ของ5 อย่างใช่ไหมครับ
ได้5 อย่างได้5 อย่าง หนึ่งก็คือได้ถ่านหุงต้มได้ถ่านหุงต้ม
ถ่านหุงต้ม
แล้วก็ไปหุงข้าวต้มแกง ปิ้งย่างอะไรพวกนั้นนะคะตัวที่สองมันจะได้มาก็คือน้ำส้มฟันไม้ตัวนี้
อะไรนะครับน้ำส้ม
เขาเรียกน้ำส้มฟันไม้นะน้ำส้มฟันไม้
อันนี้เรา
ควันไม้
เป็นควันไม้
มันได้มาจากการควบแน่นของควันพอเราเผาไปมันเกิดควันควันเกิดความร้อนพอกระทบกับความเย็นมันจะกลับมาเป็นหยดน้ำคือน้ำส้มควันไม้ตัวนี้ประโยชน์ของมันก็คือสารขับไล่แมลงจากธรรมชาติ ฆ่ามดฆ่าปลวกบำบัดน้ำเน่าน้ำเสียอะไรประเภทนั้นตัวที่สามก็คือถ่านผลไม้ตัวนี้นะ
มันต่างจากตัวแรกยังไงอะครับถ่านผลไม้กับถ่านใช้หุงต้มมันต่างกันยังไงอะครับ
ต่างกันที่รูปทรงต่างกันที่รูปทรง
เกรดมันดีกว่าอะไรกว่าอย่างนี้
อันนั้นก็คือผลไม้จริงๆเนาะ
อ๋อนี่ผลไม้จริงๆ
อันนี้มันเป็นลูกอันนี้ลูกจาก
อันนี้ก็เป็นน้อยหน่า
อันนี้ส้มโอเนี่ย นี่มังคุดอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยลูกจริงๆน่ะของมันเนาะ
ก็คือเอาผลไม้มาเผาถ่าน
เอาผลไม้สดๆนี่เนาะผลไม้สดๆเนี่ยมาเผาให้เป็น ถ่านความจริงมันก็คาร์บอนแล้วนะอันนี้ก็คือคาร์บอนใช่ไหมอันนี้ก็พอเป็นถ่านก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันเพียงแต่ว่ารูปทรงมันสวยงามรูปทรงมันสวยงามเราจะเอาไปใส่ตู้เย็น ดับกลิ่นในตู้เย็น
อ๋อใช่
มันเท่กว่าเราเอาไม้ไปใส่ตู้เย็น
ใช่ดูสวยงาม
ใช่ใช่
ตัวที่สี่นะคะตัวที่สี่ที่ได้มาจากการเผาถ่านก็คือชานะคะชาตัวนี้
ล่วงออกมาได้ยังไงอะครับ
ชาตัวนี้ได้มายังไงเมื่อเราเผาไปชั่วโมงที่2ที่3หลังเตาจะเกิดความร้อนเมื่อมันร้อนเราก็เอากระทะมาวาง
อ๋อ
เอากระทะมาวางถ้าเราอยากกินกุ้งอบเกลือแล้วก็เอากุ้งมา
ใช้ประโยชน์จากความร้อนนึกว่าชาออกมาจาก
ใช่
ใช้คุ้ม
ตัวที่ห้าคือขี้เถ้านะขี้เถ้า ขี้เถ้าเป็นผลพลอยได้จากการเผาถ่าน เราจะเอาขี้เถ้าไปทำอะไร
ค่ะ
ขี้เถ้าไปลอยอังคารนะคะ
ลอยพุธลอยพฤหัสอะไรอย่างนี้
ลอยได้ว่างวันไหนลอยได้ทุกวันนะคะลอยได้ทุกวันเราก็จะได้น้ำอย่างนี้ น้ำใสๆอย่างเงี้ยจะกลายเป็นน้ำด่างก็เอาน้ำด่างไปใช้ประโยชน์โต เอาไปล้างผักผลไม้
อันนี้คือเอาขี้เถ้ามาแล้วก็เทน้ำลงไป
แช่
น้ำธรรมดาเลยใช่ไหมน้ำประปาก็ได้
ได้ค่ะขี้เถ้าหนึ่งน้ำหนึ่งในอัตราส่วนขี้เถ้า10 โลน้ำก็10 ลิตรถ้าน้องๆสนใจเราเดี๋ยวเราไปดูเตาจริงๆกันตรงนู้น อันนี้คือเตานะคะเตาที่ทำงานจริงๆนะครับเตาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ทำจากถังน้ำมัน2 ลิตรที่เราทำเตาอย่างนี้เพื่อการควบคุมอุณหภูมิที่ง่ายและการปิดเปิดอะไรง่ายไม่เลอะเทอะนะคะ เราจะเผายังไงให้มันได้5 อย่าง อย่างที่หนึ่งเราจะต้องใส่ฟืนเข้าไปก่อนนะคะใส่ฟืนเข้าไปอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้ผลไม้ทุกชนิดที่น้องเห็นว่ามันทำไมรูปทรงคงอยู่อย่างนั้นเงาะเงอะนี่ทำไมขนยังอยู่ เวลาเราจะเผามันต้องมีหลักเกณฑ์นิดนึงผลไม้ทุกชนิดต้องอยู่ในนี้นะคะอยู่ในนี้ก่อน
อยู่ในปี๊บ
ในปี๊บ
กันไว้ก่อน
เพราะฉะนั้นปี๊บเนี่ยมันจะเป็นตัวป้องกันเปลวเพลิงไม่ให้มาลวนรามผลไม้ของเรา
ลวนรามด้วย
จะอยู่เป็นรูปทรงนะเนี่ยลูกอะไรเราก็ต้องใส่
ลูกอะไร
มะพร้าวลูกมะพร้าว
ที่มันเยอะมากดกมากแล้วก็ซอยมา
เราคัดยังไงอะคะว่าจะเอาผลไม้อะไรมาทำหรือว่าอันไหนเรา
ผลไม้ที่มันดกเยอะๆที่มันดกเยอะๆที่มันมากปริมาณมากแล้วมันเอาไว้แล้วลูกไม่โตเราก็คัดออกมาเอามาเผาถ้าทิ้งไว้มันก็ไม่ได้ประโยชน์มันก็ร่วง
อ๋อผมเคยเห็นแบบต้นขนุนลูกเยอะ
นั่นแหละ
ไม่โต
ไม่โต
แย่งอาหาร
ภาพอย่างนี้
อันนี้ผลไม้ใส่ปี๊บเรียบร้อยเราก็จะต้องปิดด้วยตัวนี้
ใบตอง
ใบตอง
บาย
จัดการใส่เข้าไปเลย
บาย
นี่ใส่อย่างนี้นะเดี๋ยวแล้วเราก็จะใส่ฟืนใส่ฟืนให้เต็มนะคะใส่ฟืน
แล้วอย่างนี้ปี๊บไม่เป็นไรเหรอครับใส่เข้าไปหลายๆรอบเผาหลายๆรอบ
ปี๊บจะทน
เวลาเขาทำหน่อไม้ดองหรืออะไรเงี้ยเขาก็มีแบบเขาเรียกว่าเป็นการฆ่าเชื้อพาสเจอร์อะไรเขาก็เผาปี๊บก่อนเหมือนกัน
นะ
อันนี้เรียบร้อยแล้วไม่ได้เผาแบบนี้ใช่ไหม
ดอกไม้จันทร์ของเราพร้อมเราก็จัดการได้เลยนะคะ
ลาก่อนมะพร้าว
โอเคค่ะ1 นาที
เฮ้ยติดไฟง่ายมากเลยอ่ะ
ดอกไม้จันทร์
มันแห้งมากเลยเนาะ
เหมือนตอนเราไปปิ้งบาร์บีคิวกันเงี้ยเราก็ใช้ขี้ใต้ใช่ไหมแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกจุดไฟง่ายๆอันนี้ใช้กาบมะพร้าว
แล้วก็แดดเข้าบ่อยนะคะ นี่ข้างบนเราก็หั่นใบเตยวางไว้เลยเตรียมพร้อมเราไม่ต้องทำอะไรอีก พอไฟมาติดเราปิดฝาตอนนี้เราก็ไปได้แล้ว
ภูมิปัญญาแบบนี้ค่ะพี่คิดได้ไงคะถึงกับแรกสุดเลยอะ
โอ้ตอนใหม่ๆก็ทำไม่เป็นหรอกมันเกิดจากการเรียนรู้ การเรียนรู้แล้วอยู่กับมันทุกวันทุกวันลองผิดลองถูกมันเรื่อยมา
ลองบ่อยไหมครับถึงจะสำเร็จ
ใช้เวลา3 เดือนเต็มที่
โอ้ย3 เดือนก็ไม่นาน
3 เดือนนี่ดังแล้วนะ
นี่ ไม่ใช่เล่นๆ
3 เดือนนี่ดังแล้วไม่ติชนฉบับแรกก็ลงแล้ว
โอ้
ฝึกฝนอยู่กับมันทุกวันเราทำอะไรต้องเป็นคนจริงจังนะรักเรียนรู้รักลิขิตรักไต่ถามก็ทำมันเรื่อยไป
ก็ขอบคุณพี่หมึกมากครับสำหรับวันนี้
ขอบคุณ
มากครับ
ที่นี่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลไม้กับชาตินะครับผลไม้กับชาติที่ว่าจะมาให้ชิมบอระเพ็ดนะครับแช่อิ่มนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับประธานศูนย์ของที่นี่นะครับป้าชวีวันหัตถกรรมหรือป้าแดงนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอเคไปดูกันเลยดีกว่า
เชิญเลยครับ
ทำไมถึงเรียกว่าผลไม้กับชาตินะครับ
เดี๋ยวก่อนรู้เปล่าบอระเพ็ดชาติที่แล้วเป็นยังไง
ชาติที่แล้ว
ขม
นี่
โอ้ยรู้ด้วยอ่ะแล้วชาตินี้เป็นยังไงอะครับ
ชาตินี้
หลังจากที่กลับชาติมาเกิด
มัน
ทำได้
ขมเสร็จแล้วก็ตายไปแล้วกลับมาหวานใหม่
ใช่ค่ะที่นี่จะทำให้บอระเพ็ดหวานได้ค่ะ
โอ้มันต้องมีแบบขั้นตอนอะไรยังไงบ้างคะคุณป้า
บอระเพ็ดที่เราตัดบอระเพ็ดมามันจะต้องลอกผิวก่อนใช่ไหมมันจะมีผิวข้างนอกเนี่ยแต่อันนี้เราลอกแล้ว เราลอกแล้วแล้วก็มาแช่เกลือแช่เกลือให้นิ่ม แล้วเราก็นำมาลอกไส้เนี่ยไส้ของมันจะแข็งมากเกลือนี่มันจะช่วยรักษาเนื้อของที่ความเค็มของเกลือจะไม่ให้บอระเพ็ดนี่เน่าเสีย แล้วก็จะคลายความขมได้
ค่ะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องแช่น้ำเกลือพอหลังจากตรงนี้แล้วก็บอกลอกไส้ออกแล้วต้องยังไงต่อค่ะ
มันยังไม่หายขมเราก็ต้องแช่เกลือให้ได้15 วัน
15 วัน
จากนั้นเราก็มาแช่น้ำเปล่าเพื่อคลายความเค็ม
ค่ะ
แช่น้ำเปล่าต่อด้วย
แช่น้ำเปล่าเพราะไม่งั้นมันจะอมความเค็ม
ความเค็มมันจะเข้าไปอยู่ในเนื้อใช่ไหมเราต้องแช่ไว้1 คืนคลายความเค็ม
ทำอย่างเงี้ยมันคือการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะเพราะว่าเราจะเห็นว่าไอการที่แบบว่ามันไม่เน่าไม่เสียเพราะว่าเชื้อมันโตไม่ได้เนื่องจากว่ามันมีปริมาณน้ำตาลเหลืออยู่เยอะเพราะฉะนั้นก็เลยมีปริมาณน้ำที่เชื้อใช้ได้น้อยลงเพราะฉะนั้นเชื้อก็ใช้น้ำในผลไม้หรือว่าในสิ่งที่เราจะแช่อิ่มไม่ได้เชื้อก็เลยโตไม่ได้ก็เลยเป็นการถนอมอาหารนั่นเอง
ความเข้มข้นข้างนอกมากกว่าใช่ไหมก็เลยดึงน้ำมาหมด
เชื้อที่พูดถึงนี่คือเป็นเชื้อแบคทีเรีย
เป็นเชื้อแบคทีเรียจุลินทรีย์ทุกอย่างเราเรียกปริมาณน้ำที่ใช้ได้ตรงนี้เป็นแบบเป็นปริมาณ water activity หรือน้ำที่มันใช้ได้อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ใช่พอเราใส่เกลือเข้าไปน้ำก็เลยลดลงเชื้อก็เลยไม่โต
อ้าว
ไปหมดแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
รู้ใจผมจริงเลย
ว้าว
เห็นสนุกสนานกันอยู่นี่ไปเอา
ลองชิมอยู่
แวววาว
เหมือนของปลอมเลยอ่ะ
ครับ
เราชิมนี้กันก่อนเลยเราชิมบอระเพ็ดก่อนนี่เห็นวิธีทำแล้วอ่ะเริ่มเลย
โอ้โห
เป็นไงบอกรสชาติ
โหกรอบมากเสียงดัง
ได้ยินเสียงกรุบมากกินบ้างดิ
ไม่เหลือความขมเลยแบบ
ใช่
จริงเหรอ
หวานเจี๊ยบ
หวานอร่อย
แต่
ผมว่ามันเด่นที่ความกรอบ
แต่มะระขี้นกนี่มันยังมีรสขมนิดหน่อยนะ
ครับ
ความขมมันจะไม่หาย
ชิมได้ครับชิมได้
ชิม
ชิมไปแล้ว
ชอบใจอันไหนชิมได้เลย
อันนี้มะนาวใช่ไหมพี่ไหม
อันนี้อะไรนะ
มันมากอ่ะ
มะนาวอร่อยอร่อย
ชอบกินมะระมากกว่า
พริกสิพริก
ไม่ขมเลยอ่ะ
ใช่ครับ
แต่ยังมีกลิ่นมะระอยู่
ใช่พริกก็มีกลิ่นพริกแต่ว่ามันไม่เผ็ด
โอ้โห
ลองให้ดูดิ
เอาจริง
เอาจริงเอาจริง
เราอยากกินอ่ะ
เป็นไงบ้างอ่ะ
เดี๋ยวพวกเราพี่ไม้เนี่ยยื่นให้ทุกคนเลยนะ
กินอยู่กินอยู่
อร่อยไหม
เผ็ดไหมอ่ะ
กินหอมๆพริกอ่ะ
กินเลยดิ
อร่อยอร่อย
กัดด้วยดิ
เรากินของหวานแล้วทีนี้ลืมไปว่าจะมีผลไม้อย่างหนึ่งขึ้นชื่อของที่นี่เดี๋ยวพี่เอามาให้ชิมจำได้ป่ะที่บอกตอนแรกๆ
ส้มโอ
สตรอเบอรี่นั่นเองบลูเบอรี่
ไม่ใช่เชียงใหม่ลูกไม่ใช่
ส้มโอ
ไหน
รอผลไม้รอผลไม้
วางพริกก่อน
มาแล้วครับของขึ้นชื่อของสมุทรสงครามนี่ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่นะครับนี่
อันนี้ไม่ใช่อิ่ม
ไม่ใช่ละครับครับนี่ครับ
อ๋อค่ะ
ให้คุณป้าลองชิม
ดูท่าเรา
ป้าบอกป้าชิม
นานอิ่ม
อ่ะชิมแบ่งกัน
ชิมไปเดี๋ยวพี่ก็จะบรรยายไปเลยว่าส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่เนี่ยวิธีการเลือกนะนี่เลยจับตรงตูดเลยแล้วบีบลงไป
จับตูดเลยจับตูด
ถ้ามันบุ่มลงไปเยอะยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนั่นแหละคือแบบว่าส้มโอแก่แล้ว แล้วก็เลือกรูปทรงที่มันแป้นๆมันคล้ายๆมะนาวรูปทรงคล้ายๆมะนาวเนี่ยคือส้มโอพันธุ์ดีของสมุทรสงคราม
ทำไมถึงบุ่มแล้วถึงดีอะครับไม่ใช่บุ่มแล้วเนื้อไม่แน่นนะครับ
คือถ้าบุ่มๆเข้าไปคือแก่แล้วคือส้มโอมันแก่พร้อมที่รับประทานแล้ว
มันเริ่มสุก
ใช่ใช่แต่ถ้ามันเนื้อแน่นอยู่อย่างเงี้ยมันยังไม่แก่นะครับไม่แก่
ค่ะแล้ว
งั้นผมขอคำถามเด็ดเลยไอ้ส้มโอเนี่ยมันดีกว่าที่อื่นยังไง
มันดีตรงที่ว่า
เดี๋ยวเราบินได้
นะไม่ใช่
ไม่งั้นผมซื้อกระ
ใช่ส้มโอเขาใหญ่ดีที่ว่าเนื้อมันจะไม่แห้งนะครับไม่แห้งแล้วก็ไม่เละนะครับเนื้อมันออกเหนียวเหนียวหวานหวานหวานฉ่ำนะครับ
สัมผัสได้เลยค่ะ
อมเปรี้ยวนิดๆอมเปรี้ยวนิดๆแต่ถ้าเดือนเมษาเนี่ยส้มโอจะหวานหวานมาก
อ๋อเพราะว่ามันแรง
เมษาครับ
นะครับ
ใช่ครับเป็นผลไม้ทุกอย่างครับเมษาหน้าแล้งเนี่ยเป็นผลไม้ทุกอย่างจะหวานหมดครับหน้าแล้งครับ
ความรู้ใหม่เนี่ย
ใช่
แล้ววิธีการปลูกของที่เนี่ยครับแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง
ที่นี่นะครับเราจะปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีนะครับเราจะใช้ชีวภาพเป็นปุ๋ยชีวภาพหมักขึ้นเองนะครับแล้วก็ความหวานที่น้องทานความหวานเนี่ยเราจะใช้ขี้แดดนาเกลือ
คืออะไรคะ
ก็คือนาเกลือนะที่เขาเก็บเกลือขึ้นไปแล้วอะมันจะเหลือตรงใต้พื้นเกลือมันจะเป็น
เมือก
เขาเรียกว่าเป็นดินที่มันร่อนขึ้นมานะครับเป็นที่เกลือเก็บไปแล้วเป็นนาล้างแล้วเนี้ยเขาก็เอาตรงนั้นอะลอกมาแล้วก็มาใส่ส้มโอ เพื่อเพิ่มความหวานให้ส้มโอ
อ๋อคือใส่เป็นปุ๋ยให้ส้มโอ
ใช่เป็นปุ๋ยเพิ่มความหวานมันจะมีแคลเซียมโพแทสเซียมอะไรเงี้ยมีธาตุอาหารมันเยอะนะครับแต่ ใส่ได้เฉพาะผลไม้ที่จะมาเพิ่มความหวานนะ พวกส้มโออะไรเงี้ยใส่ได้มะนาวอย่าไปใส่มันนะ
มะนาวหวาน
มะนาวต้องมาทำแช่อิ่มนะครับ
อ๋อจริงๆคุณป้าเปล่าน้ำได้แช่อิ่มอ๋อใส่น้ำเกลือใส่ขี้เกลือใส่ขี้เกลือคุณป้าปลูกใส่ขี้เกลือ
โอเคงั้นเนี่ยเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับทั้งการเลือกส้มโอนี่ได้เอาไปใช้จริงเลย
ที่สำคัญ
วิธีการหมัก
วิธีการเลือก
ผลไม้
ผลไม้แช่อิ่ม
ครับ
ต้องขอขอบ
บอระเพ็ดสูตรเด็ด
ใช่ต้องขอขอบคุณคุณป้าแดงไว้ด้วยมากเลยนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ไปปั่นท่องเที่ยวมาทั้งทริปเลยนะครับวันนี้
ปั่น
จนมืดเลยครับเนี่ยดูฟ้าเนี่ย
ได้ทั้งแรง
ได้ออกแรง
ความรู้
ได้ชมวิว
ได้อร่อยครับถูกใจผมสุดแล้วเนี่ยได้ชิมหลายอย่างมาก
ก็ขอส่งน้องแค่นี้ก่อนนะเพราะว่ามันมืดแล้วเดี๋ยวให้น้องไปได้พักผ่อนได้ทานอาหารอร่อยๆนะ
ก็สำหรับพวกเราก็วันนี้ขอบคุณพี่โต้มากครับ
ขอบคุณมากนะคะ นี่เป็นผัดหมี่กรอบขึ้นชื่อมากที่นี่
ตอนแรกนึกว่าปลาดุกฟูเนี่ย
เหมือนอยู่
เป็นอาหารชื่อดังมากผัดหมี่กรอบเพราะว่าแบบผัดหมี่กรอบ
ดังขอดังกว่านี้อีก
ขอซื้อ
ผัดหมี่กรอบ
ซื้อไปโยนเนี่ยโยน
อย่าเล่นนะ
อย่าเล่นนะ
วันนี้เป็นไงปั่นจักรยานมาเหนื่อยไหม
เหนื่อยกันไหมอ่ะ
ไม่ค่อยออกกำลังกายนี่ใช่ไหมแต่นี่ออกบ่อยอยู่แล้ว
อะไรใครไม่ออกกำลังกายพูดใหม่นิดใหม่
เห็นบ่นปวดอยู่
ปวดอะไร
มีปวดกล้ามเนื้อไหมปวดตัวปวดอะไรพวกเนี้ย
ปวดขาปวดก้น
เราปวดก้นกก
ก้นเลยนะก้นกบนะ
ก้นกกต้นกกเหมือนแบบเบาะจักรยานแข็งเกินไปสำหรับเรา
ใช่
ก็ไม่มีปัญหากับการปั่นนะ
นี่เดี๋ยวเราไปสาธิตท่ายืดกล้ามเนื้อก่อนละกันเดี๋ยวพักกินก่อนโอเคไหม
โอเค
โอเคป่ะเดี๋ยวเวเป็นแบบไหนได้ไหม
ตลอด
ได้ไงต้องเข้าใจ
เข้าใจไงไปเลย
ง่ายเนี่ยใจง่ายเนี่ยท่าแรกต้นขาละกันปวดต้นขาด้านบนใช่ไหม
ต้นขาใหญ่ๆของเราเนี่ย
โอ้โหไม่ใช่เล็กด้วย
ง่ายเลยยกขาขึ้นมายกขาขึ้นมาตัวไม่งอนะจับข้อเท้าไว้ครับอย่างนี้เห็นไหมดึงไปข้างหลังจะรู้สึกตึงเลยหน้าขานะอาจจะหาอะไรจับแล้วเกาะไหล่เพื่อนนิดนึงแบบกันล้มอย่างนี้เอารู้สึกตึงตึงไหม
ตึง
ยืดค้างไว้นะนับ1 ถึง 15
1 ถึง
15โอเคเป็นข้างอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
นี้แหละละกันจะตัดให้ไว
จับข้างจับข้าง
เปลี่ยนไปข้างซ้าย
จับข้อเท้าโอเคถ้าลองล้มหาที่เกาะไว้นะครับโอเคต่อไปง่ายนะท่าที่2เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อขาหลังนะท่อนขาด้านบนท่านี้ง่ายมากเลยเอามือแตะเท้าเลยเอื้อมไปให้สุดแตะปลายเท้า
โอ้ยถึงไหมเนี่ย
ติดเอาไว้
ถึงไหม
ติดอะไร
ยืดค้างไว้1 15เหมือนกันท่านี้ระวังหน้ามืดนะแบบเพิ่งออกกำลังกายมาใหม่ๆ
เอ้ยหน้ามืดเลย
วันนี้หน้ามืดเป็นปกติอยู่แล้วเธอ
โอเคต่อไปท่าสุดท้ายนะยืดกล้ามเนื้อน่องกันหน่อยท่านี้ง่ายมากเลยก้าวขามาข้างหน้าก้าวหนึ่งกระดกข้อเท้าขึ้น
เหยียบ
เอามือข้างเดียวกัน
กระดกปลายเท้าขึ้น
แตะที่ปลายเท้าก้มลงนิดนึงจะตึงน่องนะตึงไหม
นี้
แล้ว1 15ครับ
โอเค 2 3 4 5 6 7 8 9 10 15
ต่อไปก็สลับข้าง
ครับ
มีแค่3ท่าง่ายๆเห็นไหมลดอาการบาดเจ็บหลังออกกำลังกายตึงน่องไหมตึงน่องไหม
ตึงตึงตึงนี้ เออใช้ได้อ่ะดูแบบน่องตึงอะไรตึงดี
โอ้โหเป่งใช่ไหมต้อง
โอเคที่กำลังเสร็จแล้วกินกันดีกว่า
ไป
เย่
ลุย
จริงๆแบบเวลาก่อนมันจะมีทั้งแบบหลังเล่นแล้วก็ก่อนเล่นก็ควรจะยืด
ใช่ก่อนเล่นก็มี warm up หลังเล่นก็จะเป็น cool down แต่ว่าท่าเดียวกัน
ท่าเดียวกัน
เหมือนกัน
วันนี้พามาปั่นจักรยาน รู้สึกไงบ้างเหนื่อยไหมสนุกเปล่า
สนุกชอบ
เหนื่อยด้วย
เป็นงานชอบอะไรกันบ้างประทับใจไหม เคนพามา
จริงชอบปาดมะพร้าวที่สุดชอบน้ำตาลมะพร้าวมันอร่อยอ่ะมันแบบ
อ๋อหลังจากเคี่ยวเลยใช่ไหมสนุกดีไหมแม่สีเรือนนี่ว่าแต่พีชอะเราชอบอะไร
พีคสุดต้องนี่เลยกินส้มโอตอนสุดท้าย
โอ้
ตอนที่ไปผลไม้ใช่อิ่มโอ้มันเหมือนกับเหนื่อยเหนื่อยมาทั้งทีแล้วแบบส้มโอ หวานหวานกรอบๆมันฟินฟินจริง
ว่าแต่พี่ไม้อะครับ
เราเหรอ ชอบแบบบรรยากาศตอนปั่นจักรยานมากกว่าปกติแบบปั่นจักรยานอยู่แล้วไงแบบปั่นไปเรื่อยปั่นกับเพื่อนเงี้ยคุยไปดูข้างทางไป มันก็โดยรวมมันโอเคอะไม่ได้ชอบอะไรเป็นพิเศษอะถือว่าวันนี้ก็สนุก
ต่อพระเอกสุดละ
พี่ไม้เนี่ยเหมือนกับเรานะบอกเลยว่าเราชอบการปั่นจักรยานในที่ที่ใหม่ๆมากกว่าเฮ้ยจริงๆคือที่เนี่ยมันร่มรื่นไงแดดก็ไม่ค่อยเจอข้างทางก็เป็นป่าเป็นต้นไม้เราก็เห็นสวนของชาวบ้านด้วยเนาะ
ใช่โอ้ยบรรยากาศธรรมชาติมากแบบชาวบ้านอยู่แบบ
ว่าแต่
ชอบนี้ชอบบอระเพ็ดชอบบอระเพ็ดแช่อิ่มคือแบบเหมือนจริงๆมาเที่ยวที่เนี่ยเหมือนได้ใช้ทุกอย่างที่เราเรียนมาเลยนะ
รู้กับหลักการทำใช่ไหม
ใช่คือตั้งแต่ตอนทำเผาถ่านอะไรเงี้ยเราก็เรียนเรื่องแบบพวกการกลั่นการระเหยอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้ว่าอ๋อมันได้เป็นผลิตภัณฑ์ตรงนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยเออใช่แล้วก็ไอ้ที่แช่อิ่มเนี่ยทำไมไอ้ตรงเนี้ยมีผลต่ออะไรยังไงอะไรเงี้ยเออมันเหมือนกับว่าเอาที่ในห้องแล้วมาเจอของจริงได้ด้วยแล้วก็มันดู relax กว่าด้วยมันก็ดี
เอาจากในห้องเรียนมาประยุกต์ใช้กับหน้างานเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่แล้วรู้สึกมันเพลินดี บรรยากาศก็ดี
บอระเพ็ดเนี่ยเห็นแต่ก่อนแบบก่อนทำเนี่ยก็มีประโยชน์เยอะใช่ไหมแต่ว่าพอมาใช้อิ่มแล้วอย่างเงี้ยทุกอย่างแหละกินแต่พอดีดีกว่าอย่ากินมากไปหรือว่าทุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป เพราะใช้อิ่มแล้วมันก็มีน้ำตาลถูกไหม
หวานมาก
กินเยอะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกอย่างขอพอดีพอดีละกัน ข้าววันนี้ก็เหมือนกันพอดีพอดีงั้น
พอแล้วล่ะไม่ต้องละให้เราเราคนไม่ค่อยพอ
เดี๋ยวเราจะช่วยรับผิดชอบให้เองทุกคน
ก็วันนี้นะครับพวกเราก็ได้พาเพื่อนๆมาพบกับเส้นทางการปั่นจักรยานแนวใหม่ Slow Traveling แล้วงวดหน้าเราจะพาไปพบกับเรื่องราวดีๆอะไร อย่าลืมติดตามพวกเราใน
New Space
ช่องทางติดต่อของพวกเรา
ครับทาง Instagram แล้วก็ Facebook นะครับ
ก็วันนี้ค่ะทิ้งท้ายไปกับบรรยากาศสวยๆนะคะต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ขอตัวไปกินก่อนละกันมา
กิน
ปั่นมาเหนื่อยๆ